รายการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวทางพระราชดำริโดยศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า นำเสนอ เรื่องผ้าไหมไทยใต้พระบารมีแม่ของแผ่นดินตอนที่สอง ผ้าไหมไทยงดงามล้ำค่า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงปัญหาที่มีผู้นำเข้าเส้นไหมและเส้นใยสังเคราะห์อื่นๆจากต่างประเทศ ทั้งที่ถูกกฎหมายและผิดกฎหมาย เส้นไหมจึงมีทั้งที่ได้คุณภาพและด้อยคุณภาพ เมื่อนำมาผลิตผ้าไหมจึงทำให้ผ้าไหมด้อยคุณภาพลงแต่ผู้ผลิตยังคงใช้คำว่าไหมไทยหรือไทยซิลค์ เพื่อการค้าทำให้ผู้ซื้อทั้งในประเทศและต่างประเทศไม่มั่นใจในคุณภาพของผ้าไหมไทยอีกต่อไป จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานสัญลักษณ์นกยูงไทยให้เป็นเครื่องหมายรับรองคุณภาพผลิตภัณฑ์ผ้าไหมไทยอย่างมีมาตรฐาน สำหรับผู้ผลิตผ้าไหม ทั้งเกษตรกรรายย่อยและผู้ประกอบการรายใหญ่ โดยจำแนกแบ่งเป็นสี่ชนิดดังนี้ หนึ่ง ตรานกยูงสีทองสำหรับรอยัลไทยซิลค์ ผู้ผลิตจะต้องใช้เส้นไหมพันธุ์ไทยพื้นบ้านเป็นทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืนเส้นไหมต้องสาวด้วยมือผ่านพวงสาวลงภาชนะ ทอด้วยกี่ทอมือแบบพื้นบ้านชนิดพุ่งกระสวยด้วยมือย้อมด้วยสีธรรมชาติหรือสีเคมีที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ต้องผลิตในประเทศไทยเท่านั้นเป็นตราสัญลักษณ์ที่มอบแก่ผ้าไหมที่ผลิตโดยใช้เส้นไหมและวัตถุดิบตลอดจนกระบวนการผลิตที่เป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาพื้นบ้านดั้งเดิมของไทยอย่างแท้จริง สอง ตรานกยูงสีเงินสำหรับคลาสสิกไทยซิลค์ ผู้ผลิตจะต้องใช้เส้นไหมพันธุ์ไทยพื้นบ้านหรือพันธุ์ไทยปรับปรุงเป็นเส้นพุ่งและเส้นยืนเส้นไหมต้องสาวด้วยมือหรือสาวด้วยอุปกรณ์ที่ใช้มอเตอร์ไม่เกินห้าแรงม้าทอด้วยกี่ทอมือย้อมด้วยสีธรรมชาติหรือสีเคมีที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ต้องผลิตในประเทศไทยเท่านั้น เป็นตราสัญลักษณ์ที่มอบให้กับผ้าไหมที่ผลิตขึ้นโดยยังคงอนุรักษ์ภูมิปัญญาพื้นบ้าน ผสมผสานกับการประยุกต์ใช้เครื่องมือและกระบวนการผลิตในบางขั้นตอน สาม ตรานกยูงสีน้ำเงิน สำหรับไทยซิลค์ ผู้ผลิตจะต้องใช้เส้นไหมแท้เป็นทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืน ทอด้วยกี่แบบใดก็ได้ ย้อมด้วยสีธรรมชาติหรือสีเคมีที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ต้องผลิตในประเทศไทยเท่านั้น ตราสัญลักษณ์นี้มอบให้กับผ้าไหมไทยที่ผลิตด้วยภูมิปัญญาของไทยในแบบประยุกต์ ใช้เทคโนโลยีการผลิตที่เข้ากับสมัยนิยมและเชิงธุรกิจ สี่ ตรานกยูงสีเขียว สำหรับไทยซิลค์เบล ใช้เส้นไหมแท้เป็นส่วนประกอบหลัก มีเส้นใยอื่นเป็นส่วนประกอบรอง ต้องระบุส่วนประกอบของเส้นใยอื่นให้ชัดเจน ทอด้วยกี่แบบใดก็ได้ ย้อมด้วยสีธรรมชาติ หรือสีเคมีที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ต้องผลิตในประเทศไทยเท่านั้น ตราสัญลักษณ์ทั้งสี่ชนิด จะปรากฏอยู่บนผืนผ้าอันงดงาม ที่มีกระบวนการผลิตที่แตกต่างกัน ทั้งชนิดของไหม การสาวไหม เส้นไหม การทอ การย้อมและกระบวนการผลิต ตามข้อบังคับในการขอใช้เครื่องหมายรับรองผลิตภัณฑ์ไหมไทย ของสถาบันหม่อนไหมแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติ สำนักงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งปัจจุบันได้มีการจดทะเบียนเครื่องหมายรับรองนกยูงไปแล้วทั้งสิ้น สามสิบสอง ประเทศ นับเป็นการแก้ปัญหาด้านมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ผ้าไหมไทย อีกทั้งเป็นการสร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้บริโภคว่าจะได้เลือกซื้อผ้าไหมไทยได้ตรงตามความต้องการ โดยตราสัญลักษณ์นกยูงพระราชทานจะติดลงบนผ้าไหมไทยที่ได้รับการรับรองแล้วทุกๆหนึ่งเม็ด เพราะผ้าไหมผืนงามเกิดจากการถักทอของราษฎรในภาคต่างๆของประเทศ นับได้ว่ามีความงดงามเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนกัน อีกทั้งอุปนิสัยของราษฎรในแต่ละภูมิภาคยังแตกต่างกันออกไปอีกด้วย ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม สาม สี่ ศูนย์ สี่ หก เก้า